สวัสดีครับ วันนี้ลุงตีตะวันแดงนะครับ มาอยู่ที่ตำบลงิ้วลายนะครับอำเภออินบุรีจังหวัดสิงห์บุรีนะครับ มาติดตามผลงานนะครับ พันธุ์ข้าวตองแปดนะครับ เดี๋ยวเรามาคุยกับป้ากันว่า ความแตกต่างข้าวพันธุ์ตองแปดเนี่ยกับข้าวสายพันธุ์อื่นเนี่ยมีความแตกต่างกันยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปคุยกับป้ากัน ป้าสวัสดีครับ
จ้า
ครับป้าตองแปดมาใช้เนี่ยป้าเห็นความแตกต่างไงบ้าง
คือเขาโตโตไวมากเลยข้าวพันธุ์เนี้ยใช่โตไว
โตไวนะ
อืม
มากเลย
ของป้าหวานไปเนี่ยป้าฉีดยาคุมเลนประมาณวันที่เท่าไหร่
คุมเลนสองวันไปแล้วสองวัน ฉีด
สองวันฉีดคุมเลน
คุมเลน
แล้วก็
สี่วัน
สี่วัน
อาบน้ำเข้าเลย
สี่วันเอาน้ำเข้าเลย
อืม
แล้วเขาเขาโตหนีน้ำไวมากเลย
อืมตอน
แต่ก็ดีมาก
อัน ใช่
ดูกอเขาทุกคน
ไม่ไม่ไม่ต้องฉีดคุมค่าเลย
โอ
อ๋อ คือเราค่ะเราก็ประหยัดคุ้มค่าไปรอบหนึ่ง
้ อืม
ใช่
เออ เราใส่น้ำเลย
พออัดน้ำแล้วเขาเขาหนีน้ำตะพุดเลยอ่ะ
ครับพันธุ์ข้าวตองแปดจุดเด่นคือเขาหนีน้ำไว
อืม มีน้ำ
ใช่
แล้ว
เก่ง
ครับ เป็นข้าวที่อยู่ใต้น้ำได้โดยที่ไม่เน่าไม่เสียนะครับ
จ้า
แล้วต้นสูงใหญ่ดีนะลุง
ครับเขาตัวตัวเนี้ยตัว JB เนี่ยจะเป็นข้าวที่แตกกอไวกว่าครับ
เนี่ยสวยงามทั้งแปลงเลย อืม
จ้า
แล้วต้นใหญ่
ต้นใหญ่ต้นใหญ่มาก
ต้นใหญ่ต้นใหญ่
อืม แล้วแล้วดูแล้วไม่ไม่เปลืองปุ๋ยด้วย
อืม
ครับผม ก็อันนี้ป้าใส่ปุ๋ยรอบแรกประมาณวันที่เท่าไหร่ครับเนี่ย
สิบสองวันสิบสองวัน
สิบสองวัน อันนี้
สองวัน
ข้าวได้สี่สิบวันวันนี้
จ้า
ใส่ปุ๋ยไปกี่รอบแล้วครับ
ค่ะ
สองรอบ
สองรอบแล้วนะครับ
จ้าจ้า
แล้วเรื่องโรคอะป้า
ไม่เป็นเลยก็ฉีดยาหนอนธรรมดา
ฉีดธรรมดาเลยนะ
คือดูแลง่าย
จ้า ใช่
อืม
หนอนก็ไม่เป็น
หนอนกอไม่เป็น
หนอนกินไส้ก็ไม่เป็น
อืม
ครับ
เชื้อลงเชื้อราไม่มี
เชื้อราอะไรก็ไม่มี
ไม่ได้ใช้เลย
เออ
โอ
แล้วลมแรงๆเนี่ยป้าลมหนาวแรงๆมีปัญหาอะไรไหม
้
ก็ข้างๆเขาเหลืองอ่ะ
อืม
อันนี้เขียวอันนี้ไม่เหลือง
อืมนี่
เนี่ยรุ่นเนี่ยรุ่นเดียวกัน
ก็เลยประทับใจมาก
นี่ก็ ก็บ่งบอกให้เห็นนะครับ ว่าพันธุ์ข้าวตองแปดเราไม่กระทบอากาศหนาว
ใช่เนี่ย
อืม
ทั้งรอบข้างเหลืองรอบข้างเหลืองแต่ของเราไม่เหลือง
คือชอบหนาว
เนี่ย ข้างๆเขาเหลืองเนี่ย
ครับ
อืม
อันนี้สี่สิบวันก็ต้นเริ่มกลมแล้วนะครับ ก็อยู่ที่หกสิบวัน
ข้าวก็สมบูรณ์แน่นทั้งแปลงเลยเนาะ
ครับ
จ้าข้ามมาวาด
ป้าประทับใจไหมคะ กับข้าวตองแปดเนี่ย
ประทับใจมาก
ก็เลยสั่งซ้ำ
ใช่สั่งมาลงแปลงใหญ่ใช่
มาลงแปลงอื่นๆอีก
ครับ
แปลง
นี่ค่ะ ทุกคนเราให้เห็นกันแบบนี้เลย
ก็ ใครที่น้ำน้อยนะครับ ก็แนะนำอีกหนึ่งสายพันธุ์นะครับ
ค่ะ
พันธุ์ตองแปดนะครับ สามารถตัดวงจรเขาดีดได้นะครับ เพราะว่าบางคนเกี่ยวแค่
อืม
80 วันเองที่สมบูรณ์นะครับ 80 วันเนี่ยสามารถจะเกี่ยวได้เลย
ค่ะ
ราคาเข้าเท่ากับข้าวรวมทั่ว ๆ ไปนะครับ เราไม่โดนตัดราคา เพราะเป็นข้าวเม็ดยาไม่ได้ข้าวสารสวยนะครับ
อืม
อันนี้ก็ฝากไปอีกหนึ่งสายพันธุ์นะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะสำหรับท่านใดนะคะ สนใจก็ติดต่อสอบถามมาเลยค่ะ 0994199366 ลุงตีตะวันแดงนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ